สวัสดีครับ ผมนายสัจพจน์กองศรีกุลดิลกเลขที่30ครับพช3/1แผนกช่างยนต์ วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้มิเตอร์แบบดิจิตอลครับ
ตามมาดู
ปรับไปที่ย่านโอห์มครับ 200 ค่าไม่ขึ้นนะครับ ลองปรับไปที่ย่านโอห์ม 2,000 ครับ ได้ค่า 1.627 โอห์มครับ เคโอห์มครับ ต่อมาก็จะมาวัดที่หัวฉีดครับ
ไอ้เหี้ยสลิมแม่งห้าวอ่ะ
ใช้มิเตอร์
สลิมแม่งอยากน็อกคาที่ว่ะ
ปรับไปที่ ย่าน 200 โอห์มนะครับ ใช้มิเตอร์จิ้มสองขั้วได้ค่า 15 K โอห์มครับ ต่อมาครับเราก็จะมาวัดแบตเตอรี่ครับ
อ้าว
ปรับไปที่
เหี้ย
วัดแบบเอ้ยวัดถ่านครับ ปรับไปที่ย่าน 20 โวลต์ครับ
เฮ้ยยอด เกินไปไหมไอ้เหี้ยเอามาฟ้ากูไปอ่ะ
ได้ค่า
ย่ามอะไรย่ามได้ย่ามไฟฟ้ากูไอ้สัส
1.55 โวลต์ครับ ต่อมาเราก็จะมาวัดที่แบตเตอรี่ครับ ได้ค่า 9.33 โวลต์ครับ ต่อมาใช้แบบเข็มในการวัดครับ ปรับใช้งานได้ครับ
ได้ไหม
ต่อไปปรับไปที่ย่าน DC 50 ได้ค่า 9 โวลต์ครับ ครับ